สวัสดีค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะแม่อ้อยจะมาสรุปเรตติ้งประจำสัปดาห์สำหรับช่องสามช่องเจ็ดแล้วก็ช่องวันสามสิบเอ็ดเมื่ออาทิตย์ที่ผ่านมานะคะสำหรับวันที่หนึ่งถึงวันที่เจ็ดมีนาคมค่ะเรามาดูกันสิคะว่าเรื่องไหนปังสุดค่ะ เรตติ้งละครสำหรับอาทิตย์ที่ผ่านมาก็ถือได้ว่าแต่ละเรื่องก็สูสีกันเลยทีเดียวนะคะแล้วก็มีทั้งละครที่เป็นตอนจบแล้วก็ละครใหม่อีกด้วยเช่นกันค่ะเรามาดูละครที่ออกอากาศวันจันทร์อังคารกันก่อนแล้วกันค่ะเริ่มจากช่องเจ็ดเลยแล้วกันค่ะนั่นก็คือละครเรื่องทะเลลวงค่ะก็ถือว่ากำลังเข้มข้นกันเลยทีเดียวซึ่งเดินทางมาถึงตอนที่สิบและสิบเอ็ดแล้วค่ะกับเรตติ้งเมื่อวันจันทร์ที่ผ่านมาตอนที่สิบได้ สี่จุดห้า ค่ะและเพิ่มขึ้นมาเป็น ห้าจุดศูนย์ ในวันอังคารเป็นตอนที่สิบเอ็ดค่ะ สำหรับช่องสามนะคะเมื่อวันจันทร์อังคารเป็นละครแนวบู๊แอคชั่นเรื่องดาวคนละดวงค่ะเสนอเป็นตอนที่ สิบเอ็ด สิบสอง แล้วนะคะเรตติ้งคงที่อยู่ที่ สองจุดห้า ค่ะแล้วก็ลงมานิดนึงค่ะในวันอังคารเป็นตอนที่ สิบสอง ได้ สองจุดหนึ่ง ค่ะ ในขณะที่ช่องวันสามสิบเอ็ดเป็นละครใหม่เรื่องวันทองกับสองตอนแรกนะคะเปิดตัวมาดีพอสมควรได้เรตติ้ง หนึ่งจุดเก้า และเพิ่มขึ้นมาในตอนที่สองเป็น สองจุดสอง ค่ะ เรามาดูละครวันพุธพฤหัสกันบ้างนะคะสำหรับช่องเจ็ดเป็นละครเรื่องวงเวียนหัวใจซึ่งสัปดาห์ที่ผ่านมาเสนอเป็นตอนที่สิบสองและสิบสามค่ะกำลังดราม่าเข้มข้นกันเลยทีเดียวนะคะเมื่อสัปดาห์ที่ผ่านมาถือว่าเรตติ้งเพิ่มขึ้นดีเลยทีเดียวค่ะได้ ห้าจุดสาม นะคะแล้วก็ขึ้นมาอยู่ที่ ห้าจุดแปด ในตอนที่สิบสามค่ะ ในส่วนช่องสามนะคะละครเรื่องดวงใจในมนตราก็ใกล้จะจบแล้วนะคะเสนอเป็นตอนที่ สิบเอ็ด สิบสอง ได้เรตติ้ง หนึ่งจุดหก และ หนึ่งจุดแปด ค่ะ ในขณะที่ช่องวันสามสิบเอ็ดนะคะเป็นละครเรื่องแก้วลืมคอนซึ่งเป็นสองตอนสุดท้ายได้เรตติ้ง สองจุดศูนย์ ค่ะและปิดตอนจบสูงขึ้นมาปิดที่ สองจุดเจ็ด เมื่อวันพฤหัสบดีที่ผ่านมาค่ะและก็ติดตามชมละครใหม่เรื่องเล่ลวงกันต่อเริ่มตอนแรกคืนวันพุธที่สิบมีนาคมนี้ค่ะ สำหรับละครช่วงวันสุดสัปดาห์ศุกร์เสาร์อาทิตย์ทางช่องเจ็ดนะคะก็เป็นละครแนว comedy ค่ะเรื่องคู่แค้นแสนรักในสัปดาห์ที่แล้วเป็นตอนที่ห้าถึงตอนที่เจ็ดค่ะได้เรตติ้ง ห้าจุดศูนย์ ห้าจุดสี่ แล้วก็ ห้าจุดศูนย์ ค่ะในขณะที่ช่องสามนะคะก็เป็นละครแนวลึกลับเรื่องพิภพหิมพานต์ค่ะเสนอเป็นตอนที่สี่ถึงตอนที่หกค่ะได้เรตติ้งไปที่ สามจุดศูนย์ สามจุดสอง และก็ สามจุดศูนย์ ค่ะ เรามาพูดถึงละครเย็นก่อนข่าวกันบ้างแล้วกันค่ะละครช่องเจ็ดนะคะเป็นละครเรื่องกำนันหญิงค่ะซึ่งก็ใกล้จะจบแล้วนะคะกับสัปดาห์ที่ผ่านมาค่ะเป็นตอนที่ ยี่สิบห้า ถึงตอนที่ ยี่สิบเก้า นะคะแล้วก็เป็นตอนก่อนจบด้วยค่ะได้เรตติ้งสูงสุดอยู่ที่ ห้าจุดสี่ เมื่อวันศุกร์ที่ผ่านมาซึ่งเป็นตอนก่อนจบค่ะตอนที่ ยี่สิบเก้า ค่ะและวันจันทร์นี้ก็เสนอเป็นตอนจบแล้วนะคะส่วนเรื่องที่จะมาต่อจากเรื่องกำนันหญิงนั่นก็คือเรื่องบ้านไร่สายสมรยังไงก็รอติดตามชมกันได้นะคะและเรตติ้งจะเป็นอย่างไรนั้นเราค่อยมาสรุปกันอีกทีในสัปดาห์ถัดไปค่ะ ในส่วนของละครเย็นช่องสามก็เป็นละครรีรันสามเรื่องนะคะนั่นก็คือเรื่องแรกค่ะเรื่องเทพธิดาปลาร้าเมื่อวันจันทร์ที่ผ่านมาเสนอเป็นตอนจบกับเรตติ้งตอนจบอยู่ที่ สี่จุดสาม ค่ะแล้วก็ตามมาด้วยละครเรื่องแม่ครัวคนใหม่รีรันค่ะเสนอเป็นตอนที่หนึ่งถึงตอนที่สี่ได้เรตติ้งสูงสุดอยู่ที่ สามจุดห้า ในสัปดาห์ที่แล้วค่ะ และอีกเรื่องหนึ่งนะคะนั่นก็คือเรื่องวิมานเมขลาได้เรตติ้งสูงสุดอยู่ที่ หนึ่งจุดแปด ค่ะในขณะที่ช่องวันสามสิบเอ็ดก็คือเรื่องดงพญาเย็นค่ะซึ่งก็กำลังเข้มข้นอยู่ทุกขณะเช่นเดียวกันนะคะและเมื่อสัปดาห์ที่ผ่านมาค่ะได้เรตติ้งสูงสุดอยู่ที่ ห้าจุดหนึ่ง ในวันอังคารเป็นตอนที่ สิบหก ค่ะ สรุปละครที่มีผู้ชมมากที่สุดเมื่อสัปดาห์ที่ผ่านมานะคะสำหรับละครหลังข่าวขึ้นจากสัปดาห์ที่แล้วมาอยู่อันดับที่หนึ่งค่ะนั่นก็คือละครเรื่องวงเวียนหัวใจช่องเจ็ดค่ะเรตติ้งสูงสุด ห้าจุดแปด ค่ะเป็นตอนที่ สิบสาม เมื่อวันพฤหัสบดีที่ผ่านมานะคะก็ถือว่าขึ้นมาแรงพอสมควรค่ะเนื้อเรื่องกำลังเข้มข้นทีเดียวนะคะยังไงก็รอติดตามชมกันต่อไปนะคะ อันดับที่สองค่ะลงมาจากสัปดาห์ที่แล้วนิดนึงนะคะนั่นก็คือละครเรื่องคู่แค้นแสนรักทางช่องเจ็ดค่ะได้เรตติ้งสูงสุด ห้าจุดสี่ ในตอนที่หกค่ะเมื่อวันเสาร์ที่ผ่านมาค่ะและอันดับที่สามก็ยังเป็นช่องเจ็ดเช่นเดียวกันค่ะนั่นก็คือละครเรื่องทะเลลวงเรตติ้งสูงสุดอยู่ที่ ห้าจุดศูนย์ ในตอนที่สิบเอ็ดค่ะเมื่อวันอังคารที่ผ่านมาค่ะ และในส่วนของละครเย็นก่อนข่าวกับเรตติ้งที่มาเป็นอันดับหนึ่งขึ้นมาจากสัปดาห์ที่แล้วนั่นก็คือละครเรื่องกำนันหญิงทางช่องเจ็ดค่ะเรตติ้งสูงสุดตอนที่ ยี่สิบเก้า นะคะซึ่งเสนอเป็นตอนก่อนจบเมื่อวันศุกร์ที่ผ่านมาก็คือ ห้าจุดสี่ ค่ะอันดับที่สองลงมาจากสัปดาห์ที่แล้วนะคะนั่นก็คือละครเรื่องดงพญาเย็นทางช่องวันสามสิบเอ็ดค่ะเรตติ้งสูงสุดตอนที่ สิบหก นะคะอยู่ที่ ห้าจุดหนึ่ง ในวันอังคารค่ะและอันดับที่สามนะคะนั่นก็คือละครเรื่องเทพธิดาปลาร้าทางช่องสามนะคะเรตติ้งสูงสุดคือตอนจบเมื่อวันจันทร์ที่ผ่านมานะคะนั่นก็คือ สี่จุดสาม ค่ะ ค่ะและนี่ก็เป็นเรตติ้งประจำสัปดาห์ที่นำมาเล่าให้ฟังในสัปดาห์ที่ผ่านมานะคะไม่ทราบว่าตรงใจกันบ้างหรือเปล่านะคะคิดเห็นอย่างไรก็เสนอแนะกันเข้ามาได้นะคะชมแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามและกดกระดิ่งเป็นกำลังใจให้แม่อ้อยทำคลิปถัดไปด้วยนะคะขอบคุณสำหรับการรับชมค่ะแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้านะคะสวัสดีค่ะ